สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูโหระพาดาวกันนะคะ วันนี้ดาวจะพามาตัดแต่งกิ่งโหระพาแล้วก็จะมาบอกเคล็ดลับ ว่าทำยังไงถึง ใบเยอะ กอใหญ่แบบนี้นะคะ นี่จะเห็นว่า โหระพาดาวใกล้จะออกดอกเห็นไหมคะ พอเริ่มใกล้จะออกดอกอย่างนี้เราก็จะต้อง ตัดแต่งกิ่งนะคะนี่ค่ะอาจจะมีแมลงบ้างนะคะ เพราะว่าดาวก็ใช้แต่ชีวภาพค่ะ คือ บอกกับแม่ไว้นะคะว่า ในนี้นะเก็บกินได้ตลอดแต่ขนาด มีไม่กี่ต้นก็เก็บกินไม่ทันนะคะ เพราะเราไม่ได้กินทุกวันนะคะโหระพา แต่ถ้าเราปล่อยให้ออกดอกนะคะ เต็มต้น ต้นเขาจะโทรมค่ะ วันนี้ดาวก็เลยจะทำการ ตัดใบ เพื่อที่จะให้เขา งอกงามแล้วก็ใบเยอะๆนะคะ นี่ใช้กรรไกรลำบากจังเอามือนี่นะคะ เด็ดเลยเด็ดยอด เด็ดยอดที่กำลังจะแตก เด็ดออกเลยนะคะ ที่ยาวๆเนี่ยเด็ดออกเลย นี่ รุ่นนี้มือดำมากเลยค่ะ เพราะว่าตากแดด แดดเยอะมากเลยนี่นะคะ นั่น ตัดออกนะคะ นี่ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาออกดอกนะคะ เราก็จะตัด ให้หมด ถ้าเสียดายนะคะ ออกดอกนะคะ ต้นก็จะโทรมค่ะ ไม่แตกนะคะ นี่ ตัดให้เป็นแบบนี้นะคะ ทรงพุ่มแบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะ เราก็เอาไปปั่นกินกับเป็นน้ำก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไปทำกับข้าวเย็นนี้เลยก็ได้นะคะ นึกเมนูไว้เลยค่ะ พอเราปั่นได้ เอ้ย เราเราตัดเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ทรงพุ่มๆแบบนี้ เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะพามาฉีดยา ไม่ใช่ยาสิเป็น ฮอร์โมนบำรุงค่ะ อันนี้นะคะที่เราทำไว้ ฮอร์โมนนมนะคะ ส่วนมากเวลาจะฉีดไม้ที่ว่ากินใบอย่างนี้เราจะใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะ แต่อันนี้ที่เราทำก็คือฮอร์โมนไข่บวกฮอร์โมนนมก็คือจบในขวดเดียวเราก็จะใช้อันนี้เลยค่ะ น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ เราก็จะใช้ สิบซีซีค่ะ จืดจืดจืดอยู่ตรงไหน โอเค ตัววัดนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ อ่า เรียบร้อย เวลาฉีดนะคะ ก็คือจะจะฉีดช่วงเช้า กับช่วงเย็นนะคะ ดูน้องหมาเราอ่ะนะคะ ฉีดเลย นี่ ให้ชุ่มฉ่ำนะคะ อันนี้เราฉีดตอนเช้าค่ะ นี่จะให้ดูอีกต้นหนึ่งอันนี้ผักหวาน นี่ต้นนี้ยังไม่ได้เด็ดนะคะ เด็ดยอด ก็คือเดี๋ยวจะไล่เด็ด ทีละต้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกินไม่ทันค่ะ เด็ดทีก็เสียดายนะคะ เอาไปทำกับข้าว จ้ะ นี่นะคะ ใบเขาก็จะงามเขียวแบบนี้นะคะ น่ากินมากๆเลย แล้วก็ต้นอยู่ได้ทนนานเป็นปีไม่โทรมนะคะ มานะเด็ดอย่าให้ออกดอกนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปลองใช้กับไม้กินใบที่บ้านอย่างโหระพากะเพราเนี่ยนะคะ ได้หมดค่ะ ลองลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ